โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะเมะครั้งนี้เป็นคำขอต่อไปอะไรเนี่ย อ่าศึกชะตากรรม โอ้ยได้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  BlueDestiny ปะทะ Destiny กันดั้มไอ้ยาโอ้ยศึกชะตากรรมจริงๆ สุดยอด เออดูดิ ใครจะเป็นผู้ครองชะตากรรม ไอชินมันชะตากรรมกากนี่หว่า <laughs> ชะตากรรมมันกำหนดให้มันมันเป็นตัวประกอบเลยไอชินเนี่ยเออชะตากรรมมันซวย ไม่เหมือน BlueDestiny ไง BlueDestiny ชะตากรรมมันเทพอยู่แล้ว แหม โอเคมาชินเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆกันนี่หว่า โอเคดูดิใครจะเป็นสุดยอดแห่ง Destiny ไอ้พระเอกที่ตกกระป๋องแล้วเป็นตัวประกอบ เจริญมากเลยมึง จัดไป มาดูกันดิ ผู้ชะตากรรมอ่ะผู้ใช้ชะตากรรม กันดั้มตัวไหนจะเป็นสุดยอดแห่ง Destiny Destiny ไปละไอ้นั่นก็ Destiny <laughs> จะเรียกไงเนี่ยเออ อีกคนเรียกชินเนอะอีกคนเรียกชินเนอะ อืมเออโดนไปแล้วอืมเฮ้ย Destiny Destiny โอ้ Destiny Destiny อืมมาเต็ม BlueDestiny ล่วงมาแล้ว เอายังไงอ๋อนอแดสลบ missile โดนเออมึงโดนละโดนละ <laughs> ไอชินมันซีนหมดแล้ว ซีนหมดซีนหมดซีนหมด ไอ้ฝั่งนั้น เอ็กซ์ เอ็ม เออซีนหมดมาไทย เอ็กซ์ เอ็ม นิวไทกับโคออร์ดิเนเตอร์ ชินไม่ใช่นี่หว่าเออชินมันใช่อยู่ เออต้องเรียกนิวอ่านิวไทกับอืมอะไรนิวไทกับซีนหมดเออนิวไทกับซีนหมดล่วง <laughs> บูทที่นี่บูทหมดพอดีเมื่อกี้ missile <laughs> ไม่ไม่เห็นจริงเหรอวะ คือ missile มันมาช้าๆเลยอะไม่ไม่เห็นเหรอ แหม โอ้โหด้านดาบนี่ชินเหนือจริงๆอย่าไงชินเขากากเพราะว่าเขาเจอ skill ตัวประกอบ <laughs> กับเจอ skill พระเอกกีฬา เออ ซวยเลยมึงอะไรเงี้ย เอาดูชินเลย กูไม่ได้เชียร์มึงหรอกกูเชียร์ BlueDestiny <laughs> เออฝั่ง ยู ซี กูมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วอะไรเงี้ยเรียบร้อยว่ะชินแพ้แน่นอนชินเหลือชีวิตเดียวเอง ฝั่งนี้ยังอยู่ในไอ้นี่อยู่เลย เอ็กซ์ เอ็ม อ่ะ missile missile ล่อไปแล้วเดี๋ยวมึงมึงเผลอมึงโดน missile ยิงแน่นอน <laughs> missile ติดเชือกโคตรห่า เอ้ยดาบดาบดาบเอา เอ็กซ์ เอ็ม หมดแล้ว ชินชินโดนเออโดนจิ้มยิง <laughs> ก้อนโง่ เออ โอ้ เอาแล้วไง เจ็ดร้อยกับห้าสิบเอ็ดชินแพ้แล้วมึงเอ๋ยมึงยอมเถอะ เรียบร้อยครับผมเจอ missile อีกแล้ว <laughs> โง่เจอ missile อีกแล้ว เออ เออแขนขาดตามหนัง <laughs> ไอในหนังนี่คือโดนอัลลันทำแขนขาดเออ ในเกมนี่คือโดน missile ทำแขนขาดโอ้นี่แหละคือเจ้าของ Destiny เว้ย เนี่ยระดับเทียบอยู่แล้วฝั่งนิวไทยอ่ะชนะขาดอยู่แล้วครับผม ถือว่าสุดยอดศึกนี้ได้ศึกนี้ได้ ต่อไปกันดีกว่านะครับผม